วันนี้เราจะไปเข้าค่ายกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองเอาอีกแล้ว ทางหลักมีไม่วิ่ง ชมพู่พาหลงอีกแล้ว พาเข้าไปข้างในอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่อู่น้าเหลิมนะครับ เฉลิมชัยออโต้เซอร์วิสนะฮะ ก็จะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็ของเหลวต่างๆนะครับ เตรียมตัวจะออกทริปอาทิตย์หน้านะฮะที่จะไปอุทัยนะครับ เดินทางไกลรถเก่าๆก็ต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับ แล้วก็จะถือโอกาสไปหาน้าเหลิม แล้วก็เราก็จะแคมปิ้งกันที่อู่น้าเหลิมเนี่ยนะฮะอยู่ที่ท่าน้ำบางสีเมืองนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะ จากบ้านเรามาก็ประมาณ ยี่สิบกว่าโลไม่ไกลครับ นัดไว้แล้วน้าเหลิมเตรียมอาหารไว้ต้อนรับแล้วฮะ เดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าเราเปลี่ยนอะไรบ้างอย่างรถเก่าๆอย่างนี้นะครับ น้ำมันเครื่องอย่าให้ขาด น้ำอย่าให้ขาดนะ เครื่องดีเซล แค่นี้ครับสองอย่างรถไปได้นะจะเก่าแค่ไหนขอให้สองอย่างนี้พร้อมนะครับ มันไปได้นะฮะยิ่งเป็น buddy ด้วย สบายครับ ดูแลให้ของกินดีๆหน่อย รถเก่าก็ใช้สักเบอร์ประมาณสี่สิบนะฮะน้ำมันเครื่อง ส่วนน้ำมันเกียร์ก็เบอร์เก้าสิบครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่อู่ครับผม ถ้าจะมาหาน้าเหลิมนะครับ สังเกตตรงนี้นะฮะ ปากซอยจะมีป้ายล้างรถแต่ว่ามันจางหายไปแล้วนะครับ สังเกตป้ายดำๆนี้ ล้างรถ ข้างในก็จะมีพวก car care ด้วยนะครับ ติดแอร์เสร็จแล้วก็มาล้างรถต่อได้เลยนะครับผม ถึงแล้วครับอู่น้าเหลิมแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ใช้เป็นเชลดีเซลสิบห้าสี่สิบนะครับ ไม่มีโฆษณาเข้านะ แต่โฆษณาให้ ก็เป็น common rail นะ ใช้ได้ใช่ไหมพี่ เป็น common rail ก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้าย วันนี้เราจะไปเข้าค่ายกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะฮะ ก็เลยต้องแต่งชุดให้เข้ากับธีมหน่อยฮะ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับ เตรียมจักรยานแล้วก็เซิร์ฟสเก็ตไปเล่นด้วยนะฮะ เพราะว่าทางที่นู่นสวยมากเลยนะฮะ เป็นทางจักรยานปั่นรอบหุบเขาครับ ก็นัดกับเพื่อนๆนะฮะน้าเหลิมน้าเป็ด แล้วก็อีกหลายคนครับ เดี๋ยวเจอกันที่นู่น ไปครับผม ตอนนี้เราก็เข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับ สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นบ้านเกิดของปู่บัดดี้เราเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเราได้บัดดี้มาจากที่สุพรรณเนี่ยนะครับ จาก รุ่งเรืองเชียงกงนะฮะ ตอนนั้นเป็นซากอยู่ในเชียงกงแล้ว เตรียมชำแหละเครื่องแล้วครับ ตอนนี้แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะฮะ แอดมินของเราก็ เริ่มมื้อเช้าแล้วนะครับ มื้อเช้าในรถนะฮะ เรามีโต๊ะกินข้าวด้วยนะฮะ เนี่ยครับ ตึกฟ้าฟ้าเนี่ยรุ่งเรืองเชียงกง ผมได้บัดดี้มาจากที่นี่แหละ วันนี้เรามาเที่ยววัดนะฮะ เดี๋ยวจะให้ แอดมินชมพู่ เป็นไกด์นะฮะ
นี่เขามีมะเขือเทศด้วยนะ
วันนี้เราอยู่ที่ วัดถ้ำเขาวงนะครับ จังหวัดอุทัยธานี
อ้าวลงทางไหนอะ
นี่นะครับ มุมนี้เนี่ย ก็จะเป็นที่เราเห็นในรูปในโปสเตอร์ ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะ วันนี้ได้มีโอกาสมาดูของจริงแล้ว สวยงามครับ ขึ้นไปดูได้นะ โอ้เขาเปิดให้เข้าได้นะ มีคนอยู่
ใช่แต่ไม่ดูไม่เข้าไป
แต่ก็ เหมือนเป็นวัดสร้าง ก็ดูไม่เก่านะ มันเป็นวัดใหม่อะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มนะ สวยมากครับ บรรยากาศ กลางหุบเขา เอาอีกแล้ว ทางหลักมีไม่วิ่ง
โห
วิ่งทางหมู่บ้าน ใกล้กว่าห้าโลแต่ทางเป็นอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ชมพู่พาหลงอีกแล้ว พาเข้าไปข้างในอีกแล้ว นี่ จี พี เอส ก็บอกงี้ จี พี เอส ก็ถูกนะ
ขวา
แต่ชมพู่พาหลง นี่
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ดูวิวดิ เหมือนจูราสสิกพาร์คอะ มาถึงแล้ว คันนี้ก็เป็นงาน SlowDrive คันแรกนะครับ ยังสติกเกอร์รุ่นแรกอยู่เลย พี่ฉลองนะครับ เจ้าของรถแล้วก็เป็นลูกค้าคนแรกของผมเลยนะฮะ นี่ครับ งานสมัยนั้นยังใช้ตู้สำเร็จรูปอยู่นะฮะ แต่ก็มีอ่างล้างหน้า นี่ครับ ใช้วิ่งงานด้วย แล้วก็ใช้นอนด้วยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้พี่เขาจะขายแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวหลังไมค์มาได้นะฮะ <coughs> ส่วนคันนี้ก็จะเป็นงานรุ่นหลังๆแล้วนะครับ ก็ฝีมือก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ งานก็จะเริ่มมีดีไซน์เพิ่มขึ้นนะฮะ
ดูมันนะดูมันไปอยู่นั่นนะ
จะกระโดดเป็นคันแล้ว
มันจะไปบัดดี้
คันนู้นละ
เดี๋ยวมันก็รอเดี๋ยวมันก็รอกระโดด
ไอ้อ้วนเดี๋ยวหล่นลงมา
ตัวไม่ได้เบานะตัวหนักด้วยนะ
ที่รู แต่งหน้าไปปั่นจักรยาน
แต่งหน้าปั่นจักรยาน
ใช่ค่ะ
เออลงคอนเทนต์มันต้องมีเบื้องหลัง เอาเบื้องหลังไว้ท้ายคลิปอะไรเงี้ย
ว้าว
ถ่ายให้เขินไปเลย
แล้วดูดิชาวบ้านเขานั่งรอคนเดียวอ่ะ
เอาให้เขินไปเลย
ถ่ายไปถ่ายคนนั่งรอหน่อยดิ ดู ดูพวกนั่งรอ
รอรอชมพู่คนเดียวเลยนะ
เฮ้ย
อืม
คนแต่งหน้านะ
โอ้โห ไม่สำนึกไง
โอ้ยท้ายคลิปนะแบบ
ไม่สำนึกเลย นี่เขาพร้อมกันหมดแล้ว
ไปเรื่อยๆครับ
ไม่ถ้าเข้าสายเอเชียได้นะมันจะง่าย ครับผมจะวิ่ง
บรรยากาศเช้านี้ที่บ้านหุบเขานะฮะ เราอยู่ด้วยกันตรงนี้มาสองคืนแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดคันนะ คันนี้ลูกค้า ลูกค้านี่ก็ลูกค้าลูกค้าของเราสี่คนนะสี่คัน จากลูกค้าก็มาเป็นเพื่อนร่วมทริปกันละ คันนี้น้องรถน้องโอมกับน้องโบนะครับลูกค้าที่เพิ่งเสร็จไปไม่นานนี้เป็นไงบ้างครับใช้รถมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ครับผม อ๋อยังไม่มีครับผมสบายดีครับผม
ยังไม่มีนะฮะสบายใช้ได้ครบทุกอย่าง
ฟินครับ
มีแต่สบายค่ะ
ออกจนไม่ออกคันอื่นแล้วครับทุกวันนี้ขับแต่คันนี้
คันนี้ของพี่จอนดอนกอยครับบัดดี้สวัสดีครับพี่จอน
ครับผม
นะฮะออกทริปที่สองใช่ไหมครับ
ครับผม สุดยอดสุดยอดต้องเอ็ม SlowDrive
ขอบคุณครับนี่พ็อปเยอะ
รถทำไมทำไมรถคนอื่นเขาสวยมันรถเรามันรกวะ
<laughs>
มีอะไรก็จับโยนขึ้น
จะมีอะไรก็ยัด
เหมือนจะได้ใช้ไงก็เลยจับจัดยัดยัด
เดี๋ยวคันนี้จะอัปเกรดติดแอร์
หลังปีใหม่
คันนี้รถน้าหลองนะครับ สวัสดีครับน้าหลอง
สวัสดีครับ
คันนี้ใช้คุ้มนะฮะใช้ทำงานทั่วประเทศเลยนะฮะ กินนอนบนรถทำงานด้วยวิ่งไปแสนกว่าโลแล้ว รถพี่ไก่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะฮะพา ครอบครัวมาเที่ยว อ๋อ
สวัสดียังครับ
สวัสดีครับ ดูเรื่องอะไรครับ เฮดวันนะฮะคันนี้ เปิดประตูสองข้าง ตรงนี้ก็เป็น ห้องครัวเล็กๆ ก็ ปิดทริปกันแล้วนะครับ จากที่เราอยู่ด้วยกันมาสองคืนนะครับ มากันทั้งหมดแปดคันนะครับ ที่บ้านหุบเขาสองสองสองนะฮะ จังหวัดอุทัย สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีหุบป่าตาด มี จุด checkpoint สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ แล้วก็มีทางปั่นจักรยานสวยๆนะฮะ ขับรอบเขาระยะทางประมาณสิบแปดกิโลนะครับ มาท่องเที่ยวกันได้ครับ ห้องน้ำดี ไฟฟ้ามีให้ใช้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับ ก่อนจากไปแล้วก็เก็บสถานที่เรียบร้อยนะฮะ พร้อมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ โดยใช้เส้นทางชัยนาทนะฮะ ผ่านตะกี้ผ่านข้ามแม่น้ำท่าจีนมา วัดปากคลองมะขามเฒ่านะ ผมเห็นแล้วมีจุดจอดนอนริมน้ำ ได้นะ ถ้าเกิดมากันสักสองสามคันนะจอดริมน้ำมีร้านอาหารใกล้ๆด้วย แล้วเนี่ยตรงนี้มีวัดมีทางเดินขึ้นเขานะ แบบว่าโคตรสูงอ่ะ เป็นทางเดินขึ้นยอดเขาข้างบน วิวข้างๆเป็น แม่น้ำท่าจีนนะครับ เราจะลองเปลี่ยนแนวท่องเที่ยวดูนะครับ อยากจะไปนอนกับชาวบ้านเลยอ่ะ ไปนอนเห็นวิวตรงไหนสวยๆ เพราะว่าตะกี้ที่ออกมาจากบ้านหุบเขานะครับ ผมเห็นบ้านชาวบ้านเนี่ยวิวสวย กลางทุ่งนาเลยนะ ถ้าเราลองไปแบบ คุยกับชาวบ้าน แล้วก็ให้ จ่ายเงินให้ชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ เป็นเป็นค่าขอใช้สถานที่นะฮะ ผมว่ามันน่าจะ work ดีนะครับ โอ้ ชาวบ้านโบกให้มาได้นะ คัดรถด้วยนะ พวกรถกระบะอะไรให้ให้มาได้ รถเก๋งไม่ให้มา แล้วเขาให้เลือกให้เรามาได้เว้ย คิดว่ารถกูเฟี้ยวหรือไงวะนี่ อ้าว
โอ๊ย
โอ้ย ตายห่า
พลาดแล้วอ่ะ
รถเราก็ไม่ได้สูงกับรถเก๋งเท่าไหร่นะ เออ ทำไมทำไมมันต้องเป็นเราอะที่ถึงบ้านช้ากว่าคนอื่นเนี่ยแล้วก็ต้องเส้นทางแปลกกว่าคนอื่นตลอดเนี่ย ดูคนอื่นก็ถึงบ้านกันหมดละเรายังมาลุยน้ำท่วมอยู่เลย สนุกสนานกันใหญ่เลย
อืม มันมันมันน้ำแรงมากเลยนะ
ไอ้ยา ไอ้ยาโอ้โน่นมิดหลังคาแล้ว เห็นไหม มันมิดหลังคาแล้วนะ สองชั้นเอ้ยหนึ่งชั้นมิดไปแล้ว
อุ้ยแล้วนี้เราไหวปะเนี่ย
เฮ้ย จะไหวเหรอวะ เอ้ย
โอ๊ย
โอ้
ไหวปะเนี่ย
นิ่งเลย นิ่งเลยพี่ ไม่ได้เลยครับนิ่งเลยอ่ะ
นิ่งเลยเหรอ
มันโดนอะไรอ่ะ
น้ำเลย
โอ้ เมื่อกี้มันเหมือนชนอะไรข้างๆข้างล่าง
ขวาไว้หน่อย
ขวาไปหน่อยขวาไปหน่อย
ผู้
หืม
ผู้มาจับพวงมาลัยไหมแล้วเดี๋ยว พี่ลงไปช่วยเขา
โหยเราพูดจะได้เหรอบังคับไม่ได้หรอก
เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับคุณปู่เรา ลุยน้ำมา น้ำน่าจะเข้าเครื่องมาแล้วครับอาการหนักเลย ติดอยู่อ่างทองครับนี่ <coughs> ชาวบ้านเขาก็คัดรถแล้วนะ แต่เขาดันคัดให้เราเข้ามาได้ สงสัยเห็นว่ารถเราสูงมั้ง นี่ นี่น้ำท่วมขนาดนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่แล้วอย่างเงี้ยหนูปวดฉี่อะขอเข้าห้องน้ำยังไงอะ
ได้ได้เดี๋ยว
แวะปั๊มแม่
เอาออกให้ออกนี้ก่อน
ได้ได้ได้
อืม
ตะกี้เครื่องขึ้นรันเวย์ทำไมไม่ดู
เออ <laughs> ก็
ตาไหลเลย
จบทริปวันนี้นะครับหลังจากที่เราไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์มานะวันนี้เราขึ้นเครื่อง <laughs> เราขึ้นเครื่องกลับบ้านครับ นะขึ้นยานแม่มาเลย <laughs> ค่าเครื่องตั๋วไม่แพงนะค่าตั๋ว สี่พัน บาท โอ้โหได้ชมวิว ทุ่งน้ำ <laughs> วิวทุ่งน้ำยามพลบค่ำนะครับ โอ้บรรยากาศชิลจริงๆฮะ ไม่ค่อยขำนะ ค่าซ่อมประเมินแล้วน่าจะประมาณสามหมื่นนะก็ไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะครับ เออทำรถแทบตายต้องมาซ่อมรถตัวเอง อย่าไปซีเรียสครับอะไรมันเกิดก็ต้องเกิด ถือว่าเป็นประสบการณ์นะฮะ น้ำท่วมอย่าเข้ารถบัดดี้รถตู้ทุกประเภทนะครับ กองอากาศอยู่ต่ำนะ แต่เนี่ย เราประเมินผิดแล้วก็ชาวบ้านเขาบอกว่าเราเข้าได้ผมก็เลยเข้ามา ก็เป็นอย่างที่เห็นครับก็ขึ้นยานแม่กลับบ้าน ตอนนี้ก็ใกล้ถึงอู่น้าเหลิมแล้วนะครับเราสไลด์มาจอดไปที่อู่น้าเหลิมก่อนนะครับ ถึงจุดหมายที่อู่น้าเหลิมแล้วนะครับ ก็สไลด์มาจาก อ่างทองนะฮะ ก็ต้องมาอาศัยอู่น้าเหลิมนะครับช่วยดูอาการให้ก่อนไม่รู้จะเป็นหนักหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า เอากลับเข้าบ้านไปก็ต้องหารถสไลด์ออกมาอยู่ดีก็สไลด์มาที่นี่เลยดีกว่า นะครับ จบทริปครับวันนี้ ทุลักทุเลทุกคลิปครับบ๊ายบาย